วันนี้วันพัก วันนี้ไล่เช็คเปลี่ยนถ่านดอทไว้ แล้วก็ทำสะอาดครับ ตัวนี้จะเป็นชุดกำคอ ตัวนี้จะเป็น K2 อันนี้จะเป็นปีกซิปเปอร์ <coughs> ตัวนี้ทำใหม่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเอาไว้ซ้ำ เป็น 5 ชุด แล้วก็ไล่สายไว้ครับ เวลายิงมันจะได้ออกง่ายๆ ว่างๆก็ไล่น้ำมันไล่อะไรครับ ให้พร้อมยิงล่าตรงนี้ครับ มีแต่ล่าไม่ได้ทำสะอาด วันนี้ก็มีเวลาก็ทำครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปล่า ปืนก็ชุดยิงก็สี่ครับ ตัวนี้เอาไว้ซ้ำ มันสั้นครับ เวลาเราตัดยางให้มันสั้นจากพวกนั้นมาใส่ให้ตัวนี้ ตัวนี้ 70 ตัวนี้ 67 ช่วงดึง ตัวนี้น่าจะประมาณ 60 กว่า <coughs> พรุ่งนี้เจอกันครับ วันนี้ออกละ วันนี้ 15 ค่ำไม่ไป